เด็กผู้หญิงคนหนึ่ง ชื่อแพร อายุสิบขวบ อยู่บ้านหลังเล็กๆ กลางป่า บ้านไม่มีไฟฟ้า ไม่มีโทรศัพท์ ทุกคืน เธอต้องนอนกับเงาของตัวเองที่เคลื่อนไหวได้ ไม่ใช่แบบหลอนๆนะ แต่เงาของแพรมันคุยได้ ฟังได้ แล้วบางทีมันก็พูดในสิ่งที่เธอไม่กล้าพูดออกมา วันหนึ่ง แม่ของแพรหายไป ไม่ทราบสาเหตุ แค่ตื่นมาปกติ แต่เตียงว่าง กระเป๋าเงินหาย ชุดทำงานหายไปด้วย แพรเลยถามเงา พี่เงา แม่ไปไหน เงาตอบว่า แม่ไปหาที่ที่ไม่มีเงา แต่เธอไม่ควรตาม แพรไม่เชื่อ เธอเลยเดินออกจากบ้านตามทางที่เงาบอกว่า ทางนั้นมีแต่ความมืด ระหว่างทางเธอเจอสิ่งแปลกๆ ต้นไม้ที่ใบมันพูดได้ บอกว่า เดินต่อไป แม่เธอรออยู่ นกที่บินวนรอบหัว แต่ปีกมันไม่มีสี เหมือนถูกขีดข่วนออก แล้วก็เจอคนที่ไม่มีเงาคนแรก คือชายแก่ที่ยืนยิ้ม แต่ไม่ขยับตัวเลย สุดท้าย แพรเจอแม่ แต่แม่ของเธอตอนนี้ไม่มีเงาเหมือนกัน แม่บอกว่า แม่เลือกอยู่ที่นี่ เพราะที่นี่ไม่ต้องเจ็บ ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องรู้สึกอะไรเลย แพรโกรธ เธอตะโกนว่า แต่หนูยังรู้สึกอยู่ หนูยังอยากกอดแม่ แล้วเงาของแพรก็ขยับออกมาเอง ไม่ใช่เงาของแพรอีกต่อไป มันกลายเป็นเงาที่แยกจากตัวเธอ แล้วพูดว่า ถ้าเธออยากได้แม่คืน ต้องให้เงาของเธอแทนที่แม่ แพรเงียบไปนาน แล้วเธอพูดว่า ได้ แต่เงาต้องสัญญาว่าจะดูแลแม่ให้ดี เงาพยักหน้า แล้วกลายเป็นเงาของแม่ แพรเดินกลับบ้านคนเดียว เงาไม่มีแล้ว แต่ทุกคืนเธอจะได้ยินเสียงแม่กระซิบจากในห้อง ขอบใจนะ แพร